สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับเราช่องน้องพูนทรัพย์ลักกี้เช่นเดิมนะคะ วันนี้คุณแม่ก็ได้เตรียมดินมาลงที่หลุมที่เป็นปัญหาของน้องพูนทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ ขานางก็จะอยู่เนินนะคะ แล้วก็หัวก็จะอยู่ตรงหลุม แล้วก็ไปติดเสาอีก โซ่ก็ตึงทำให้นางขยับตัวยากนะคะ ลุกไม่ขึ้น โอ้ยแม่ควานตกใจใหญ่เลยค่ะ เมื่อเช้านี้ ก็มองหาอยู่ตั้งแต่ตี 5ว่าหายไปไหน โซ่หลุดหรือเปล่านะ เพราะว่าพ่อควานก็ไม่อยู่ด้วยนะคะ ก็อยู่แต่เด็กๆกับแม่ควาน โชคดีหน่อยได้ตาน้อยนะคะ อยู่ใกล้ๆ ก็เลยได้ไปปลุกแกให้มาดูให้มานึกว่าเป็นอะไรหรือเปล่านอนนิ่งมากด้วยนะคะ เพราะว่านางขยับตัวทั้งคืนแน่เลย แล้วทำให้เหนื่อย กลัวกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงนะคะ โอ้ยตกใจใหญ่เลยค่ะ มีควานมาช่วยนะคะ มีควานเจมแล้วก็พ่อของควานเจมมาช่วย เขาก็บอกว่าให้เหมือนกับนางเหนื่อยมาก ให้ไปพาหมอมาดีกว่าประมาณนั้นน่ะ ใส่น้ำเกลือให้นางนะคะ โชคดีหน่อยนางก็กระปรี้กระเปร่านะคะ สดชื่น ไม่ถึงกับลุกไม่ได้นะคะ ติดพุงแน่เลยตุ้ยนุ้ยสวัสดีแม่ๆก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็วค่ะก่อนค่ะก่อนเร็วค่ะก่อนเฮ้ยขวัญเสียหมดเลยตุ้ยนุ้ยเอ้ยแม่นะ <laughs> วิ่งเลยนะคะ นึกว่านางเป็นอะไร ตอนนี้ก็มีดินมากองอยู่ตรงหน้านะคะ2รถด้วยกัน ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่คุณปูเป้นะคะ ที่ว่าท่านคอยถามข่าวข่าวมาตลอด แม่ควานก็เลยรีบวิ่งไปหาดินมานะคะ เพราะว่านางนอนติดก็ได้มา2รถด้วยกันนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะให้รถเขามาดันให้นะคะ เพื่อมาปิดหลุม แล้วก็จะทำเป็นเนินสูงตรงนี้นะคะ เพื่อที่นางจะได้นอนหนุนหัว แล้วก็ถีบตัวขึ้นได้นะคะ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นหลุม วันนั้นก็พูดอยู่ ว่าอุ้ยเหมือนจะลำบากนะนี่ แต่ก็หารถยาก วันนี้วิ่งไปนู่นไกลนะคะ รถปกติก็จะเป็นเที่ยวละ200 วันนี้รถบอกว่ามารถวิ่งไกล เขาก็เลยคิด250 ยังไงก็ต้องเอาก่อนเลยค่ะ เพราะว่าตุ้ยนุ้ยนอนไม่ได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณปูเป้ที่ได้สนับสนุนดินให้นะคะ ส่งคะแนนมาให้ค่าดินนะคะ 500 คะแนนด้วยกัน ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ที่อำนวยความสะดวกให้นางนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ค่าก่อนโอ้ย พอแล้วนะตุ้ยนุ้ยอย่าทำให้แม่ <laughs> ใจไม่ดีอย่างนี้นะคะ นางก็จะมีแผลเล็กน้อยนะคะ จากการที่ว่าดัน ก็จะเป็นปูดๆตรงเนิน เฮ้ยเล็บเท้ายังไม่หายก็มีแผลใหม่มาอีกแล้ว ก็พยายามต้มน้ำลดนะคะ โอ้ยอะไรลูก แม่ก็ตกใจนะ <laughs> ก็จะเป็นตรงตะตุ่มประมาณนั้นนะคะ เป็นปูดๆขึ้น ก็ต้องหายานวดอีกแล้ว นางเห็นดินอยากเล่นดินใหญ่เลยนะคะ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านด้วยค่ะ ที่เป็นห่วงนะคะ ถามข่าวข่าวน้องพูนทรัพย์นะคะ ตอนนี้นางก็ปกติแล้วนะคะ ก็จะมาดูอีกทีว่าจะกล้านอนไหมนะวันนี้ ก็ได้ดินมาแล้วก็ไม่เท่าไหร่วันนี้ กว่าจะหาดินได้นะคะ แม่ควานเข้าไปในป่า เพราะว่าจะมีรถ ทุ่งนานะคะ อยากให้นาสวยประมาณนั้น วิ่งไปเอากับเขาเลยนะคะ ขอเขาก่อน ก็เลยได้มาก่อนนะคะ นี่แหละค่ะหลุมที่นาง <laughs> ติดเมื่อคืนนี้ ไม่รู้ติดนานขนาดไหนนะคะ เราก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาดูเลย ควันนี้ดีฟอร์หมดเลยนะคะ ตกใจมากๆเลย นึกว่านางเป็นอะไรเห็นแต่นอนแน่นิ่ง ตอนแรกมองมานึกว่าหลุด เพราะว่ามัดไม่ดีหรือเปล่าไปไหนไม่เห็น ทุกทีตื่นขึ้นมาต้องเห็นนางลุกขึ้นกินแล้ว ตี 4ตี 5ก็น่าจะเห็นได้แล้วประมาณนั้นนะคะ โอ้ยขอบคุณเทวดาฟ้าดินนะคะ ที่ว่าปกปักรักษาคุ้มครองนางนะคะ ไม่อยากให้นางเป็นอะไรมาก ติดพุงแน่เลย ตุ้ยนุ้ย ก็ลึกพอสมควรนะคะนี่ถีบตะกุยตะกายขึ้นไม่ได้เลย <laughs> พอนางดันหัวขึ้นก็เลยพากันดันขึ้นนะคะ ถ้างั้นก็ต้องได้มีรถเคนยกอีกแน่ๆเลย <laughs> โอ้ยตุ้ยนุ้ย ก็ฝากติดตามฝากให้กำลังใจสาวตุ้ยนุ้ยกันด้วยนะคะ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ยังไงนะคะ ก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆก่อน เป็นช้างตกงานไม่พอยังไม่มีควานจับให้อีกนะคะ ก็อยู่กับแม่ควานแล้วก็น้องกีตาร์น้องกายไปก่อนนะคะ นางไม่ดื้อนะคะ แม่ควานก็พยายามกวาด ทำความสะอาดที่นอนให้นางเรื่อยๆเอา ก็ผ่านไปก็คือเข้าอยู่ตรงนี้บ้างอยู่ร่มบ้างนะคะ ผัดเปลี่ยนหมุนกันไป ให้ผ่านพ้นแต่ละวันไปนะคะ จนกว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองเราจะดีขึ้น ก็ฝากให้กำลังใจสาวตุ้ยนุ้ยแล้วก็ครอบครัวกันด้วยนะคะ ก็อุ่นใจบ้างแล้วนะคะ ที่ว่าได้ดินจากคุณพี่ปูเป้นะคะ ได้ส่งคะแนนมาให้ ได้ดินแล้วนะคะ กองโตเลย เดี๋ยวจะให้รถนะคะ มา เกลี่ยให้นะคะ ไม่กล้านอนอีก โอ้ยตุ้ยนุ้ยกูกินได้ก็ปกตินะคะ ขนาดยังนอนลุกขึ้นไม่ได้ เอามันแก้วมาล่อนะคะ กินได้เฉย <laughs> เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่นะคะ ทับจนเป็นรอยเลยดีนะ ไม่น่าจะนานนะคะ ถ้านานทั้งคืนนี่คือเป็นรอยลึกกว่านี้แน่เลย ทำไมไม่ร้องตุ้ยนุ้ย ร้องให้ได้ยินเสียงดังอะฮะ <laughs> ถ้าลุกไม่ขึ้นก็ต้องร้องสิ <laughs> แต่ละท่านควานแต่ละท่านที่มาช่วยเขาก็บอกอยู่ให้ลดหุ่นนะ ไม่ลดหุ่นไม่ได้นะ ทีนี้ จะไปไหนก็คือลำบากกลัวช้างเป็นเบาหวานก็เลยพูดเดี๋ยวบอกนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณด้วยนะคะ ที่ช่วยแนะนำ กลัวเป็นเบาหวานเหรอตุ้ยนุ้ย วันนี้แม่ควานก็ต้องต้มน้ำนะคะ ลดขาให้นางก่อนเพื่อคลายความเจ็บปวดนะคะ กินยาแก้ปวดด้วยวันนี้10 เม็ดด้วยกันนะคะ ที่คุณหมอไว้ให้ กลัวนางปวดขานะคะ ที่ว่า ดันขึ้นแล้วก็โซ่ก็ตึงนะคะ แน่นไปหมดเลยทั้งท้องทั้งโซ่อู้ตกใจใหญ่เลยนะคะ เห็นภาพแล้วทำอะไรไม่ถูกเลยแม่ควานก็อยู่คนเดียวนะคะ ยังไงก็ฝากให้กำลังใจสาวตุ้ยนุ้ยด้วยนะคะ โอ้ยยืนกินอย่างชิวๆหน้าตาก็สดใสแล้วกินได้นะคะ เริ่มโอเคอยู่ ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้ว่านางขาจะเคล็ดมากหรือน้อยเพียงใดนะคะ ก็ต้องต้มน้ำกันเรื่อยๆก่อน ฝากให้กำลังใจสาวพูนทรัพย์กันด้วยนะคะ แล้วก็ครอบครัวแม่ควานด้วยค่ะ ยังไงก็ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ พรุ่งนี้ก็มาเจอกับไลฟ์สดของเราเช่นเดิมนะคะ อาจจะมากหรือน้อยก็มาคอยติดตามกันนะคะ วันนี้ขอลาคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ ขอบคุณคุณพี่ปูเป้นะคะ กับดินกองโต2กองนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ท่านจงร่ำร่ำรวยๆขึ้นนะคะ งานการก็ขอให้ลุล่วงไปด้วยดีค่ะ มีความสุข กันทั้งครอบครัวนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ ก่อนจากก็มาดูบรรยากาศตุ้ยนุ้ยนะคะ กินอย่างอร่อยอร่อย ยังไงก็ฝากกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ